เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับ เอาเป็นไงคะมาร่วมงานกับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานเพราะว่าเราเองก็แบบกินพวกโปรตีนกินพวกอะไรอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็เราเราค่อนข้างเลือกผลิตภัณฑ์โปรตีนเพราะว่า สุขภาพเราเราก็แบบกินอันที่แบบไม่อ้วนด้วย ก็เป็นเกียรติมากที่ได้มา
ไม่ได้มาคนเดียวด้วยมา
กับน้อง AVOCEAN แต่ตอนนี้น่าจะกลับบ้านไปแล้ว
ลูกแฝดด้วยนะ
ดื้อมากเลยอ่ะอ๋อต้องมาออกงานจริงๆครับผม
เออ เป็นไงคะอาจจะการดูแลตัวเองก่อน
ถ้าการดูแลตัวเองถ้าช่วงนี้ผมก็จะออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ วันอาทิตย์หนึ่งน่าจะประมาณสามถึงสี่วัน แล้วก็เราจะวิ่งประมาณห้าโล แล้วก็จะ วิ่งทุกวัน เพราะคุมน้ำหนักด้วย
อย่าง
เสริมด้วยโปรตีนเพราะว่าผมอะตอนกลางคืนชอบหิวแล้วเราจะชอบแบบลงไปหาของกินแต่ว่ากินโปรตีนน่าจะดีกว่าเพราะอ้วน
การกับวันนี้นะคะ
กับแฟนๆด้วยเออเล่นเกมแข่งกับแฟนๆด้วย
ก็ลุ้นอยู่พอสมควรครับเพราะว่าไม่อยากโดนลงโทษ
เราแอบโกงหรือเปล่า
<laughs> ไม่โกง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 
เราอ่อนข้อให้
หรอเราอ่อนเหรอ จริงเหรอไม่นะ
ไม่ได้พี่เคยได้เห็นน้องเมย์
<laughs> ไม่อ่อนก็แต่ว่าก็ดีใจครับที่แฟนมาเต็มขนาดนี้ก็ อยากจะบอกแฟนกลับบ้านกันดีๆนะครับกลับบ้านกันปลอดภัย
ฝากฝากกิจกรรม ฝากไปที่
ยังไงก็ฝาก FriendlyMe ไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับใครที่กำลังหาพวกโปรตีน shake อะไรแบบนี้ที่เป็นแบบสุขภาพแล้วก็เป็น plant-based ก็สามารถหาซื้อได้ที่ FriendlyMe เลยครับ
วันนี้อะค่ะเราออกอีเวนต์ลูกของเราเป็นไงบ้างปวดไหมแสบ
ป่วนระดับหนึ่งเลยนะรู้สึกว่าป่วนมากๆแล้วก็ผมว่าดื้อดื้อพอสมควร
ได้ใครอ่ะทั้งนั้นนะดื้อ
<laughs> ได้ใครเหรอก็น่าจะได้พวกเรามา
เมื่อกี้เราแบบเห็น step เขามานะ
<laughs> step เขาเต้นดีกว่าผมนะเต้นดีกว่าผมเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปเรียนกับลูกแล้วครับ
ก่อนหน้านี้เราบอกว่าลูกเราไม่ดื้อนะ
ตอนแรกเราก็เห็นแบบอยู่ในคลิปรู้สึกว่าเออเฉยๆปกติแต่พอแบบพอไปเจอจริงๆแล้วผม
อืม
ดีกว่าเหนื่อยเหนื่อยแทน
รู้ซึ้งถึงการเป็นพ่อเลยไหมคะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยเออแล้วเพราะวันนี้เลี้ยงคนเดียวเปล่าก็เลยเหนื่อยเป็นพิเศษ
ใช่ถ้ามีอีกคนเลี้ยงด้วยก็จะสบายกว่านี้ครับ
อืม
ใครใครตามใจลูกมากกว่ากันคะ
<laughs> ใครตามใจเหรอ ผมว่าเราไม่ตามใจ
หรอ
ไม่ใครตามใจ
เออ ไม่เลย
<laughs> ไม่เลย
อืม แต่แต่วันนี้เขา top form เหมือนกันนะลูกเรา
top form top form เพราะว่า แรงค่อนข้างเยอะเยอะกว่าผมด้วยซ้ำ
เออ
<laughs> ครับ
เออแต่เราเราก็ไม่ค่อยดุเขาเหมือนกันนะแต่แต่ออกจะแนวแบบ
ก็ปล่อยปล่อยให้น้องกันเล่นไปเรื่อย
อืมยังไง spoil แล้ว
spoil นิดนึงแหละ
ๆนี่ spoil เหรอ
ใช่
เฮ้ยธรรมดา
spoil นี่ถือว่า spoil แล้ว
ธรรมดา
เออ
เขาบอกว่า AVOCEAN นี่ที่สุดในรุ่นเขาเขาว่าอย่างนั้นเออ
ที่สุดในรุ่นเหรอ
ใช่
เขาเขาล้อสำรวยเขาตัวตั้งตัวตีล้อสำรวยเลยนะคนเนี้ยยังไง
แกล้งหยอกๆปกตินี่แหละครับแต่ว่าก็มาสคอตที่แกรมมี่ก็น่ารักกันทุกตัวแหละน่ารักกันทุกตัวผมว่ามันมีเสน่ห์ของเขา
อ่า
แต่ละ
ว่าทุกตัวเขารวม character ของคู่มาไว้ไง
ใช่รวม character คือเอาจริงๆมันเหมือนถอดแบบออกมาจากเอ่อ ตัวพ่อๆเขาเองก็จะเห็นแบบ ตัวคนไหนมีลักษณะยังไงคือตัวมาสคอตมันก็จะออกมา
แล้วน้องปีอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกตั้งชื่อแบบเราอยากให้เรียกว่าอ่ะบางคนเขามีป๊าป๊าพ่อพ่อป๊าพ่อพ่อพ่ออะไรเงี้ย
เรียก อ๋อเรียกป๊าป๊าดีกว่าครับเรียก
อ่ะเอาเป็นป๊าป๊าใช่ไหม
ป๊าป๊าทั้งคู่เลยป๊าป๊าทั้งคู่เลย
ป๊าป๊าทั้งคู่เลย
อ่าวันนี้ด้วย เจอใครบ้างนะแฟนๆมีอะไรบ้างนะมีโพลอะไรบ้างนะ
โพโพเพื่อน
โอเพื่อนโอ
แม่โพแฟ่นแต่โพแฟนมันจะเยอะไหม
แม แฟนไม่ค่อยมีครับมีแต่โพแม่
หรอ
ค้าน
หลอกตัว
ครับผม
สายตาค้านสายตากรรมการมาก
เองแล้วอันนี้หลอกตัวเองแล้ว
คัดออกครับโพแฟนไม่ได้ครับมีแค่เพื่อนกับแม่
ทำไม ทำไมมันมีคนทำไมห้ามมีโปรแฟนเหรอคะยังไง
ไม่เอาอะเรารู้สึกว่าถ้าโพแฟน
อืม
อยู่กับพี่จิมมี่น่าจะดีกว่าอยู่กับเฮียน่าจะดีกว่าอยู่กับผมเป็นแม่ดีกว่าครับอยู่ได้ยาวกว่า
อ๋อ อ๋อเหรอ
อยู่ได้ยาวกว่า
อ่า
ก็
เขาเสียทรงเลยนะเมื่อกี้นะ
นิดหน่อยนิดหน่อยถ้าโพแฟนมันจะเหนื่อยนะ
ใครเหนื่อย
เขา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่ต้องรับมือกับเรา
เขาเหนื่อย ใช่ครับ
อ๋อ แต่เมื่อกี้มีโปรเพื่อนเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ่าเริ่มเริ่มอยู่กับเพื่อนก็โอเคครับ
อืม
เพื่อนเยอะดี
แต่รู้ใช่ไหมเขามีเพื่อนสนิทจริงไม่ใช่รู้ใช่ไหม
อ๋อเหรอ เอาเลยเหรอ
เออเพื่อนเล่นเป็นแฟนยังไง
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนยังไง
เพื่อนกับเพื่อนสิ
เออแต่ยังไงมันเป็นยังไงมันแบบเห็นแฟนๆมาแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมันแบบ แฟนๆ
แฟนๆมาหาเราเยอะ
ได้เจอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แต่พอมาถึงหน้างานก็รู้สึกเออตื้นตันใจเหมือนกันเพราะว่าเขาเดินทางมาไกลอ่ะแล้วขนาดเราเองอ่ะเดินทางมาจากอยุธยาคนอื่นอาจจะแบบจาก inter fan อะไรแบบนี้คือเดินทางมาไกลมากแล้วกว่าจะมาถึงนี่มันก็ค่อนข้างลำบาก แต่ก็ ภูมิใจเขามากๆที่แบบเออต้องมาเชียร์เรามาอะไรเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบคอย support ดูแลเรา เดี๋ยว เดี๋ยวให้ซีรีส์แล้วกันซีรีส์คืนกลับไปก่อน เป็นการเติมความสุข
อ่ะโยนเข้ามาแล้วเป็นไงจ๊ะ
โยนเข้ามาซีรีส์
เออโยนมาแล้ว
ซีรีส์ทำนายทายทักครับผม My Magic Prophecy ก็จะ on ภายในปีนี้ครับ
อื
ปีนี้
ม
แน่ๆครับปีนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็ว
เร็วๆนี้
เออ
มากๆด้วย
เร็วๆนี้น่าจะแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเสียงเหินเหมือนกันเนาะเสียงเหินเหมือนกันเนาะ
ไม่แน่ใจ ใช่เร็ว
อืมเป็นยังไงบ้างเขาไหมสถานที่จิมมี่เขาไม่พูดอะไรเลย
เออเขาไม่พูดเลย
เขาบอกว่าเขาเก็บ
มันพูดได้เท่านั้นจริงๆมันพูดได้เท่านั้นจริงๆเพราะถ้าจะหลุดจากปากผมอะผมว่าไม่น่า
หรอ
<laughs> ไม่น่าได้
หรอเขาเขาบีบไว้แล้วเหรอว่าซีห้ามพูดนะ
พูดผม บอกไม่ได้อะมันบอกไม่ได้
หรอ
ใช่เราบอกได้เท่าที่แบบ
อ่าบอกได้แค่ไหน
บอกได้แค่ไหน
ก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วกัน
อ่า
น่าสนใจมากๆคือ
เออ
คิดดูว่าคนสองคนที่แบบมีขั้วที่แบบความคิดหรือมุมมองที่ต่างกันแล้วต้องมาร่วมอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน
อืม
มันจะปั่นป่วนแค่ไหน
อืม
ใช่มันจะสนุกแค่ไหนก็อยากให้แฟนๆรอติดตามชมครับผมก็รู้สึกว่าทำเต็มที่มากๆที่แล้วก็ตัวจริงก็ทำแบบสุดความสามารถของเรา
อืม มันจะมาแบบเป็นทรงไหนอะอย่างปกติเราเจอจิมมี่ซีเราจะเจอแบบดราม่าโรแมนติกดราม่า
อะไรนะครับ ไปลุ้นกันในซีรีส์ครับไปลุ้นกันในซีรีส์ดีกว่า
แม้แต่ชมก็บอกไม่ได้เลยเหรอ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้แต่มีความสุขแน่นอนพูดได้
ดราม่าหนักไหม
ไม่มีดราม่าครับ
อ๋อเหรอ
มีความสุขแน่นอน
comedy ไหม
คุณแม่
ผมไหมผมไหมผมหรือเปล่า
ไม่ขมครับหวานสุดๆเลยครับ
เอาไม่ผมอ่า
พี่ต้องไปหาคลินิกจัดฟันไหมคะ
เออ
เอ่อ เตรียมไว้ก็ดีครับ
เออ
ครับผมเตรียมไว้ก็ดีครับ
เออ
ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดเนาะ
ครับผมยังไงก็เออเชื่อว่าแบบเออน่าจะ
อืม อย่างโฟบอกว่าแบบครั้งนี้มันเปิดประสบการณ์เนาะแบบร่วมงานกับเขาด้วยอะไร
อ๋อใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบ รู้สึกประทับใจมากๆพอได้ทำงานแบบข้างนอกได้เจอคนแล้วแบบได้เจอผู้กำกับใหม่ๆทำให้เราแบบได้เห็นมุมมองของเขาหลายๆด้าน
อืม อืม
ซึ่งเป็นประสบการณ์
อืม
ทำงาน ด้วย
อืม
เราเราก็แบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นเพราะว่ารุ่นเขาก็รุ่นใหญ่หมดเลยเขาก็กำกับคนแบบโอ้โหพระเอกช่องใหญ่นู่นนี่นั่น
อืม อืม
เราก็ต้องไปดูดซับ <laughs> เออดูดซับแบบเทคนิคของเขามา
หรือซอฟต์มา อืม อืมจะอะไรบ้างเช่นเช่นอะไรบ้าง
อะไรนะ
เช่นเช่นอะไรบ้าง
เช่นอะไรบ้าง
มันอยู่ในซีรีส์อ่ะ
ตัวอย่างเช่น อื
จะบอกได้ไงอ่
ม นะ
อ๋อเหรอ
ะ ก็ด้วยการแสดงด้วยการอะไรด้วยพอเราได้แบบเจอกับรุ่นใหญ่ๆมันได้ซึมซับแล้วก็ดีใจครับที่ได้เจอนักแสดงที่
อืม อืม
เขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วแบบคอยสอนเราคอยบอกเรา
อืม
แล้วแบบเออคอยเติม skill เราไปเรื่อยๆ
อืม
ผมว่าประสบการณ์นั้นน่าจะสำคัญที่สุดที่แบบ
อืม
เราต้องติดตาม
ซีเชื่อว่าเรื่องเนี้ยคือแฟนๆได้เห็นซีแบบแตกต่างแน่นอนใช่ไหม
ผมว่าก็แตกต่าง
อืมอืม เก่งขึ้น
ไม่รู้ก็ต้องไปดูกันในซีรีส์อ่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูอย่าลืม
ยังไม่ได้ดูไงก็รอดูอ่ะ
ก็รอดู ก็รอดูปีนี้
แต่เราไม่ใช่แค่แบบเราไปเปิดโลกใหม่ๆนะเราไปเปิดโลกใหม่ๆให้พี่จ๋าด้วยนะ
เปิดแล้วพี่จ๋าด้วย
อ๋อเหรอ
ใช
พี่จ๋าเขาได้อะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะ
่ เออ
แต่แม่น่ารักครับแม่น่ารักแม่น่ารัก
อืม
ไปเถอะเราก็ติดกันอยู่เหมือนกันเนาะ
อะไรนะ
ติดแม่เหมือนกันเนาะ
นิดนึงนิดนึงเราอยู่ด้วยกันมาแบบสองเดือนกว่าๆเราแบบเขาก็น่ารักอ่ะน่ารักมาก
อืม
แบบเป็นลูกชายอีกคนนึงเลยอ่ะเราก็เห็นแบบ
ๆฝากฝากตัวตอนแล้วขอเป็นลูกของแม่จ๋ากับพ่อเปิ้ลนะครับ
อืม เพราะว่าแบบว่าเวลาพักกองเราก็ไปนั่งเฝ้าเขาทำงานทำงานขนาดนั้นเลย
เออใช่เราไปเฝ้าเขาตลอดเลย
เรื่อยๆอยากไปอ้อนครับอยากไปอ้อนแม่ครับผม
ก็เลย อืม ฝากตัวเป็นลูกชายเนาะ เออ อ่ะค่ะ คนที่ไม่อยู่
คนที่ไม่อยู่
ที่ไทยตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใครครับไม่อยู่
คนที่เขาไม่อยู่ตอนเนี้ย
คนที่ไม่อยู่
เออ
คนไหนครับ
แต่สกายไม่อยู่
คนไหน
พี่จิมมี่พี่จิมมี่เขาไปเรียนเนาะเป็นไงบ้าง
อ๋อไปเรียนต่อ
อืม
ครับก็ก็เขาก็ไปเรียนปกติของเขาก็คือเป็นหลักสูตรของเขาที่ต้องไปเรียนหลังจากจบ
เหงาไหมจ๊ะ
ไหม
เหงาไหมเหรอ
อืม
ก็ เหงาบ้างเหงาบ้าง เป็นช่วงครับเป็นช่วงแต่ก็แต่ก็ดีครับที่เขาไปเรียนต่อ ใช่เพราะเราเรารู้ว่าแบบเขาก็ชอบในด้านนี้ด้วย
เออ ตีก็คือคอย support น้องไป
คอย support แล้วก็อยู่ก็ให้กำลังใจ
แล้วเขาบอกอะไรไหมว่าไปกี่เดือนอะไรยังไงเผื่อแฟนคิดถึง
เออ อันนี้ผมยังไม่ทราบ
อืม
ใช่รู้แค่เบื้องต้นว่ามี
แต่ก็ไม่น่าจะนานเนาะแต่ก็ไม่น่าจะนาน
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ไม่แน่ใจ
เอาจบเลย
เอาให้ เอา เออ จบแล้ว
ฝากฝากเลยนะครับฝากซีรีส์
เออฝากฝากฝากเออฝากผลงานเอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะยังมีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวาน
ครับก็ ฝาก ครับผม
อยู่ๆก็มีเราเป็น special ขึ้นมา
อันไหน
ซีรีส์เมื่อวาน
ทันตแพทย์
อ๋อ
อ๋อ
เอาจริงๆไหมผม
แขกรับเชิญอ๋อ
ผมเพิ่งเสร็จจากงานเมื่อวานแล้วผมจำได้ว่าเอ้ย
แขกรับเชิญ อืมอืม ยังไม่ได้ดูเลยเออว่าเราไปเล่นไว้
ว่าว่าเราไปเล่นมาเพราะมันนานมากแล้ว
เออ
ก็ ดีครับดีครับก็ feedback ก็ดีครับแต่ว่ารู้สึกว่าเออเป็นกำลังใจให้แบบน้องๆทั้งสองคนเออให้น้องแล้วก็เพื่อนเราด้วยเจ้ามากับเจ้าโฮ
เออเออ ใช่ไม่แต่จริงเขาก็เคยบอกว่าเขาว่าอยากกลับไปแบบ support กับพี่มาร์คอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบถ้ามีซีรีส์อะไรเงี้ย
เพราะผมเห็นเขาส่งมาผมว่าเออเล่นเลยเพราะว่าเราก็อยากช่วยเขา
เล่นเลย อืม
แล้วเป็นไงคะซีนนั้นถ่ายนานไหมกาแฟหวานมากยังไง
แป๊บเดียวครับถ่ายแป๊บเดียวเพราะเราไปแว็บเดียว
อ่
แป๊บเดียว
ไปแว็บเดียว
า เราได้ไปกี่ซีนเราได้ไปกี่ take วัน
จำไม่ได้แล้วแม่
นานมากเนาะนานมากเลยเนาะ
จำไม่ได้นานแล้วนานมากนานมากๆแล้วนานมากๆแล้ว
แต่ก็ทำแฟนๆฮือฮาเหมือนกันนะว่าแบบอ๋อไม่เหงาแล้วเจ้าของร้านกาแฟ
<laughs> ก็อยากฝากอยากฝากด้วยแหละใครที่ยังไม่ได้ดูทันตแพทย์ฉันเดียวติดตามก็ใครว่างอยู่หรือว่าแบบเออยังไม่มีเรื่องไหนดูก็ยังไงฝากด้วยนะครับ
ไปย้อนดูได้เนาะ
ใช่ย้อนดูได้ใช่ครับ
ย้อนหลั
ก็ฝากน้องๆแล้วก็เพื่อนด้วยครับ
โอเค คุณอานะฝากของตัวเองได้เลย
ครับผมก็ฝากซีรีส์ทำนายนายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็ ผมว่าภายในปีนี้เร็วๆนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ การทำงานที่เราส่งไปในผลงานของตัวเองก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอเค เรียบร้อยค่ะอินเสิร์ตครับผม